สวนป่าปลูกด้วยใจรัก เจ็ดเดือนผ่านไปครับผม เร็วมาก มาชมกัน แต่รู้สึกว่าเดือนนี้นานาตาขึ้นนะ ต้นใหญ่ขึ้น
รู้สึกมันเจริญเติบโต
เกือบทุกต้นเลย อืม ไปเดินชมเลยวันนี้ เดินยืนมาเดินแถวนี้แหละ เดินแถว เดินเหมือนเดิมที่เคยเดินนั่นแหละ ไปเลย เจ็ดเดือนผ่านไป
รู้สึกมันเหมือนโตทุกแถวเลยไหม
อืม เหมือนมันดีขึ้นมาหมดเลยอะ ดีขึ้นจากเดิม
รู้สึกแบบเขียวๆแบบหนาตาเนาะ
อืม
หมวกหล่น
ต้นสักทอง ด้านล่างเขาทิ้งใบกันหมดแล้วนะเนี่ย
เออ ใช่ เอ้ยนี่หลุดหมดแล้ว
อืม อันนี้เป็นเขาเขาจัดการตัวเขาเองนะเนี่ย เราเราไม่ได้ไปทำอะไรเขา
เหลือแต่ช่วงบนแล้วนะ
อืม
อันนี้ก็จะสูง
สูง
โดดเด่น
สูงเยอะ อันนี้
มา ต้นแดงรอบที่แล้ว ก็ยังงามอยู่เหมือนเดิม
อืม
งามอยู่เหมือนเดิม สองต้นนี้ที่เราเอาดินไม้นี่ไว้
อืม
ก็รู้สึกโตขึ้นแล้วนะ กับต้นนี้ สองต้น
อืม ไป เดินไปเรื่อยๆรอวันนี้
ได้
หมดฝน
หมดฝน
หมดฝนแล้วเราเอากิ่งไม้ ใบไม้ มาคุม
อันนี้ก็ดีดตัวขึ้นมาแล้ว
อืม
ลำต้นเริ่มใหญ่แล้ว
โซนนี้มันจะแห้งๆ มันจะยังไม่ค่อยโตดีเท่าไหร่หรอกโซนนี้
ใช่
เนี่ยเราก็เลยเอาใบไม้นี่แหละมาคุมเขา
อันนี้ใบหลุดหมดแล้วนะ เหลือแต่ใบบนแล้วนะ
อืม
เขาดูแลตัวเองแล้ว นี่ก็ประดู่ต้นนั้น
อืม
อันนี้จะโตไล่ๆกันเนาะ มีแค่ต้นนั้นต้นเดียวที่โดดขึ้นมา
อืม ทำไมต้นสักต้นนี้แห้งแห้งเหี่ยวหมดเลยเนี่ย
ต้นสัก ใบเริ่มแห้ง แต่ลำต้นเขาก็ใหญ่อยู่เหมือนเดิม ประดู่
ประดู
ประดูอันนี้ ลำต้นก็ใหญ่นะ ดูลำต้นเขา
อืม
มีอะไรนะ มีปุ๋ยคอก
เป็นแถวนี้
อันนี้ใบไปหมดแล้ว
<laughs>
<laughs>
ทำไมอ่ะ
ใบประดู่ไปไหนหมดแล้ว ยังไงเนาะ แต่จับข้างบนก็ยังไม่ไม่ใช่แห้งนะ
เป็นวิธีการเอาตัวรอดเขามั้ง
อ่ะ รอลุ้น
มันมันเขาเรียกอะไรมันหมดฝนแล้วที่มันเข้าสู่หนาวหน้าหนาว
รอ รอให้แตก
เออ ทิ้งใบเอาตัวรอดหรือเปล่าไม่รู้มันไม่มีน้ำไง
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมารดเอาเรื่อยๆเอา
อันนี้ใบไม่เหลือเลย พอมาดูต้นแดง ต้นแดง
นี่โตโตอันนี้ต้นนี้โตเยอะอยู่นะเนี่ย
ดูรู้สึกใบหนาตาเนาะ
อืม
ต้นแดงต้นนี้เนาะ ปกติจะไม่ค่อยมีใบแบบใบใหญ่แบบนี้เนาะ ถ้าสักโซนสักโซนนี้ไล่ๆกันหมดเลยเนาะ ต้นจะเท่าๆกันหมดเลย อันนี้ก็แอบเฉานิดนึง
อันนั้นต้นอะไร
ต้นแดง ต้นแดงแอบเฉานิดนึง
อืม
แล้วนี่ประดู่
สวยสดงดงาม
สูงนะ
อืม
ประดู่สูงอยู่นะ
ไป ต่อไปเรื่อยๆ
ดูบรรยากาศมันแห้งๆเนาะ
อืม
มันจะเข้าเหมือนจะเข้าหน้าหนาวสักอันนี้ก็จะเท่าๆกัน อันนี้ประประดู่
อืม
เอ๊ะพยุง
<laughs>
พยุง
ต้นเขามันอ่อนเพราะเพิ่งเอาไอ้ที่ดัดออก
อืม
มันยังอ่อนอยู่ เดี๋ยวค่อยเอาเชือกฟางมาผูก
แต่ดัดแล้วก็ตรงอ่ะ
อืม
ดัดแล้วก็ตรง นี่ สัก
อู้
ดูลำต้น ดูดูฐานใต้ล่างเขาใหญ่ เอ้ยใหญ่มาเลย แต่ว่าไม่ได้สูงมากนะแต่ว่าลำต้นทำไมดูใหญ่อวบกว่า
เออต้นส
ต้นอื่น
สวยนะนี่
อืม
ต้นใหญ่มาก เอาเรามือจับสิตัวเอง
ใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าต้นอื่นเลย
อืม
แต่ แต่ว่าไม่ได้สูงมาก แต่ว่าลำต้นใหญ่
ต้นนี้สวยนะนี่แอบสวยแล้วเนี่ย
อืม เห็นถึงพัฒนาการไปเรื่อยๆเนาะในแต่ละเดือน ดูใหญ่เลยอะ
อืม
แปลกตาเลยอันนี้ อันนี้ก็ประดู่ ประดิประดู่ลำต้นอันนี้ตรง
อืม
ออกแนวตรงเลย นี่ อันนี้ใหญ่เลย ข้างล่าง ต้นใหญ่
อ๋อต้นแตกงามเนี่ยต้นเนี้ย
ใช่ใช่ต้นแต่งงาม โตคู่กันเลยนะ
อืม
โตคู่กันเลย
เริ่มทิ้งใบช่วงล่างออกหมดแล้วเนาะ
ใช่
ก็เหลือแต่ลำเป็นลำต้นแล้วทีเนี้ย
เหลือแต่ช่วงบน
อืม
นี่ต้นแดง ก็เขียวชอุ่มอยู่ ประดู ดูลำต้น
ก็ดูนี้ก็สวย
สวยตรงเลยอันนี้ ประดู
ต้นนี้ใหญ่นะใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ใหญ่ ตรงลำต้นใหญ่ นี่นี่นี่ใหญ่เลย นี่ ใหญ่เลย ใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่แบบ รากฐานแข็งแรงเลยอันนี้
อืม
ดูดีตรงหมดเลย
พอใหญ่มาเขาก็เริ่มไอ้ลำต้นเขามันก็เป็นเขาเรียกอะไรมันแตก
มันมันแตก
นี่ โฟกัส สวยเชียว
แต่ว่าประดู่สังเกตมาต้นจะคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ
มดกัดมดกัดเอา
มดกัดไหน
มือมีไหม
ออกแล้ว มดดำ อันนี้ก็ต้นสัก มาตอนนี้ใบเหมือนแห้งๆหมดเลยเนาะ
อืม อืม ทิ้งใบ
ทิ้งใบหมดเลย ดูนี่ ดูหลักฐานการทิ้งใบ <laughs> ไปหมดเลย นี่ อันนี้มาถึง ท่อนบนเลยที่เขาทิ้งไป
อืม
ทิ้งหมดเลย อาจจะเป็นวิธีการเอาตัวรอดของเขาใช่ไหม
อืม
นี่ต้นนี้ ที่เราแอบลุ้นอยู่
อืมสวยแล้วนี่
เริ่มเห็นแบบ พัฒนาการในการโตของเขา ตรงเลยนะลำต้นนี้ ก็ทิ้งใบเหมือนกัน
อืม แรกๆเหมือนจะแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่า
อืม เหมือนเขาอยู่ตัวละ
ตอนนี้ เออมันอวบอวบอ้วนขึ้น
ใช่ ต้นสัก อันนี้ก็ทิ้งใบหมดแล้ว มันก็จริงๆแล้วก็คงโตเห็นของตัวเองก็คือโตหมดเลยเนาะ จะมีแค่บางต้นที่แบบรู้สึกแบบเออดีดขึ้นมาไกลนิดนึง
อืม
สูงกว่าเพื่อนนิดนึง
พยุงขี้แมว
พยุง ก็สูงนะ ก็เหมือนเขางามอยู่ตลอดเลยนะต้นเนี้ย
<chuckles> ไป
ไป นี่ก็พยุงเหมือนกัน นี่นี่สัก
อืม
ต้นนี้อยู่ท้ายแถว สูงอยู่นะ ตรงเลยลำต้นตรงเลยอันนี้ ก็มีอาการเดียวกันแหละ ทิ้งใบเหมือนกัน
อืม
คล้ายๆกัน
เป็นเหมือน เป็นเกือบทุกต้นเลยเนาะ
ใช่ แทบจะทุกต้นเลยว่าได้
มันทิ้งทิ้งใบช่วงล่างอ่ะ
เป็นลัก
แล้วก็เหลือแต่ต้นบนช่วงบน
เหลือแต่ข้างบนหมดเลย
ผลัดใบ
ตัดใบ อันนี้เป็นต้นลูกเขาใช่ไหม
อืม
<laughs> ยังน้อยอยู่ ต้นลูกเขา
มาดูแถวนี้
ได้
ดอก เขาเรียกว่าดอกอะไรวะ
ผักบุ้ง
เออ ดอกผักบุ้ง
เต็มไปหมดเลย
<chuckles>
กลายเป็นสวยไปเลยอ่ะ
เออ
สวยไหม
อืม
โซนนี้เยอะหน่อย ผักบุ้ง ดูเป็นเหมือนเป็นไม้ประดับในหญ้าเลยอ่ะ
อืม
อันนี้พยุง หมดแหละ ต้นสักข้างล่างอ่ะ
อืม
ดูรากฐานเขา เขามั่นคงแล้ว อืม ต้นแดงต้นนี้แอบเหี่ยวนิดนึง
อ้าว
นี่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 แอบเหี่ยวนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาน้ำมาลดเขา
เอาปุ๋ยคอกมาใส่ สงสัยโดนปุ๋ยคอกเค็มหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยต้นนี้เนี่ย
<laughs> อาจจะไม่ชอบหรือเปล่าต้นนี้ เดี๋ยวเราเอาน้ำมาลดเขาหน่อยเนาะ
อืมอืม
ทิ้งใบหมดเลย แต่แต่ตรงนี้ นี่ มาดูสักก่อน ลำต้นข้างล่างก็ใหญ่หมดแล้วแหละ นี่ต้นนี้ ใหญ่นะ มันใหญ่จะเป็นพุ่มอ่ะ
อืม
ท่อนล่างก็ใหญ่เลย
พุ่มก็ใหญ่ต้นก็ใหญ่ ต้นก็สูง
สูงเลยอ่ะ
สวยดี
อยากให้โตเร็วๆ จะได้แบบมีร่ม
ก็ได้กาแฟมาจิบใต้ต้นพะยูงแล้วล่ะ
ใช่ <laughs>
<chuckles>
ใกล้แล้ว
อืม ไป
อันนี้ประมาณครบเดือนที่เจ็ดเนาะ
อืม เจ็ดเดือนผ่านไป
นี่แดง คล้ายๆต้นนู้นแอบเฉานิดนึง
อืม ต้นอะไร
มัน
เอาละทีนี้
<laughs> ดูอย่างนี้
พยุง
พยุง
โอ้ยตายแล้ว
แต่สัง
ตัดหญ้าอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ออกหมด เห็นมันสวยก็เลยเก็บไว้นี่เห็นไหมเนี่ย <laughs> สวยไหม
<laughs> สวยอยู่
สวยอยู่นะ
กลายเป็นร่มเงาให้ต้นสักข้างๆ
เออ ใช่ นั่นแหละต้นสักเขาจะได้ดูเหมือนว่าเขามีคู่แข่งไงเขาจะได้รีบโต เออ
<laughs>
ต้นกอหญ้าก็สวยด้วยก็เลยเก็บไว้ ก็เลยไม่ตัดออก
มีเพื่อนให้ต้นสักอยู่ข้างๆ
อืม
มีต้นสัก อันนี้ก็จะเป็นพยุง ต้นนี้มีโอกาสแบบสูงทันกันนะ
อุ้ยเดี๋ยวต้นแดงต้นแดงข้างหน้าสวย
ต้นแดง
นี่นี่ต้นนี้เอามาเสริมใหม่นะเนี่ยจำได้อยู่ไอ้เชือกที่เอามาเสริมใหม่ก็คือเชือกมันจะเอาเชือกขาวๆผูก
ใบใหญ่ อืม
นี่
อืมแต่งามนะ
ร่องรอย
ต้นแดงเนี่ยงามนะต้นเนี้ย
สวยอยู่ ต้นนี้งามอยู่
อืม งามเลย
เหมือนต้นเขาสมบูรณ์นะเนี่ยต้นนี้เนี่ย
อืม
เอาใบไม้มาใส่จะได้เก็บความชื้นต้นไม้จะได้เจริญเติบโตดี
นี่หญ้าขึ้นคู่กัน <coughs> ดึงเลยไหม ดึงออกมันอันนี้
ปล่อยไปเถอะ ถ้าต้นสักมันจะไม่แข็งก็ช่าง
<laughs> ต้องให้แข่งกัน
<laughs> หยอกเล่นเถอะ โตเร็วๆเด้อ
อ้าว มาดู
เออ น่าจะเป็น
ทิ้งใบละ
อืมอืมเดี๋ยวก็แตกมาใหม่
น่าจะแตกอยู่เนาะ
อืม ตามฤดูกาลเขา
ข้างบนไม่ได้แห้ง
ต้นไม้มันไอแต่ละต้นมันจะ
มีเอกลักษณ์
เขาเรียกอะไร มันจะไม่ได้ผลัดใบพร้อมๆกัน
อืม อันนี้พยุง
อืม
โดนแมลงกินละต้นนี้ กินใบ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงประดู่หรือเปล่าที่เขาผลัดใบ อันนี้สังเกตจากสวนแล้วนะ
ไม่แน่
ไม่ได้มีความรู้อะไร เพราะว่าเห็นหลายต้นแล้ว
อันนี้ก็พยุง
มีแต่ประดู่ทั้งนั้นเลยที่ผลัดใบอ่ะ
อะ
อันนี้ต้นอะไรนะ
พยุง
เออ โอเค
จำได้ละ
อืม
แต่ว่าก็ยังมีแอบผิดอยู่นะ
นี่หลักฐานอีกต้นหนึ่ง
ฮะ
นี่หลักฐานต้นหนึ่ง
นี่นี่นี่ทำไมผลัดใบหมดเลย
เออ อาจจะเป็น
เอ้ยจับแล้วร่วงเลย
อืม
น่าจะเป็นลักษณะแบบถึงเวลาของเขาหรือเปล่า
อืม ประดู่
มาดูอันนี้
เออค่อยไม่ไม่ใช่หรอก ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยถ้ามันเป็นแค่ต้นสองต้นอ่ะมันจะผิดสังเกตไงแต่ได้เกิดมันเป็นเกือบทุกๆต้นเราจะได้รู้ว่าอ๋อ
น่าจะเป็นช่วงเวลาของเขา
อืม
อันนี้แดงโดนแมลงกินใบ อันนี้เอามาผูกใหม่ใช่ป่ะ ที่
ใช่มีเชือกขาวๆแล้ว
ที่มาเชือกสีขาวใช่ไหม
คือปลูกปลูกซ่อมครั้งที่สอง
สีส้ม
แต่จำไม่ได้นะว่าปลูกไว้กี่เดือนแล้วซ่อม
อันนี้ก็ยังโอเคอยู่ ต้นเนี้ยแอบเฉาอยู่ตลอดเลยเนาะ
เฉาอีกแล้วเหรอ
เริ่มเริ่มแบบลักษณะใบคือแบบว่าเฉา แต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้แห้ง
อืมค่อยน้ำมารด
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมารด
จะไปหลายรอบเลยต้นไอ้พยุงต้นนี้เนี่ย
<laughs>
อาทิตย์ที่แล้วก็เป็นแห้งๆเหี่ยวๆอืมพอน้ำมาลดก็อ้าวฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิม
ก็เอาน้ำมาลด
โซนนี้มันเป็นโซน เขาเรียกอะไร
มันเป็นที่ดอนเนาะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่
มันแบบพอรดน้ำปุ๊บมันเหมือนไหลออก
มันไม่กักเก็บน้ำ
มีต้นสาก อาการเดียวกันทิ้งใบ
อืม
เหลือแต่ช่วงบน
โซนนี้
นี่ดิมาดูต้นแดง ต้นแดงต้นนี้ก็ปลูกซ่อมใช่ไหม
มีเชือกไหมจะมีอยู่ใช่อืม
มีเชือกขาว ซ่อม ต้นสาก
เดี๋ยวโซนนี้เดี๋ยวแพนโซนนี้ก่อน ต้องเอาดินเอ้ยเอาเรียกแล้วนะต้องเอาใบไม้ ใบไม้กิ่งไม้
ที่เป็นที่เป็นที่ที่เราแบบเก็บไว้เพื่อมาทำเป็นเขาเรียกอะไรปุ๋ย
เออ
ปุ๋ยคอกใบไม้อะ เอามาคลุมไว้
เอาเต็งมาดูดูอีกสักแถวสองแถวก่อน
เห็นดอกผักบุ้งไหมมองไปอย่างนี้สวยเลย
อืม นี่แหละนี่แหละ
อันนี้จะเป็นโซนพยุง
นี่นี่นี่ เออนี่แหละเดี๋ยวซ้ายไปนี่เลย
อันนี้จะเป็นโซนพยุงแหละ
อืม
พยุง ถ้าพยุงแถวนี้โตแข่งกันนี่คือจะเป็น แบบร่มเงาเลยเนาะ
นี่เดินเดินตรงไปเนี่ยเออตรงไปนี่แหละ
นี่ต้นแดง
อืม
แต่เขียวอยู่
อืม
อันนี้ตั้งไว้อย่างนี้เหรอ
ตั้งนั่นแหละ
<laughs> ตั้งไว้ พยุงต้นน้อย เหลือต้นลูกเขา
อืม
ท่อนบนมันโดนไอ้นี่กินแล้ว นี่
แตกออกมาใหม่ใช่ไหมน่ะ
แต่ออกมาใหม่ ช่วงบน
เออเออไปครับไปก่อน
อ่า พยุง พยุงแถวนี้รู้สึกแบบว่า ต้นใหญ่ขึ้น ต้นตรงเลย
อืม
ลำต้นข้างล่างตรง ตรงเลย อันนี้แผ่ แผ่ข้างบน นี่ก็พยุง
ต้นนี้สวยนะเนี่ย
ตรงเลย
เออ
ต้นนี้สวยเลย รอบหน้านี่น่าจะพ้นหัวแล้วนะต้นเนี้ย สูง นี่มาดูต้นแดง
โอ้
งามเลย ต้นนี้
ต้นนี้น่าจะไม่มีปัญหาละ
น่าจะไม่มี
รอแค่เวลา
ใช่
น่าจะรอดแล้วล่ะต้นแดงต้นนี้
ดูเขาเติบโตอยู่นะ
ปลูกยากที่สุดคือต้นแดงนะ
ในส่วนของเราเนาะ
อืม
ในส่วนของเรา
ถ้า
ถ้าเปรียบกับต้นอื่นอะ
อืม
รู้สึกว่าถ้าเอาใจก็น่าจะเป็นเอาใจต้นแดงที่สุด
ถ้าปลูกแล้วทิ้งนี่บอกเลยว่าไม่รอด ต้องหมั่นมารดน้ำต้นแดง ช่วงแรกๆ
ต้นนี้อะที่มันเอ็น
อืม แต่มันก็ตรงอยู่นะ
แต่ตรงแต่ว่าเขาเอ็นนิดนึง
อืม โซนนี้ <laughs> กล้องโซนนี้มันจับไอ้ดอกผักบุ้งแบบ
นี่ สวยเลยใช่ไหม
เต็มสวนเลย
นี่ ก็สูงนะ ต้นนี้ดูลำต้นเขา
อืม
ตรงขึ้นมาเลย ลำต้นเขาตรงขึ้นมาเลยนะ
ต้นนี้แตกพุ่มใหญ่อยู่นะเนี่ย
ใช่ แตกพุ่ม แต่ลำต้นเขาตรงเลยพยุงต้นนี้
อืม ไป ไป
ไปต่อ นี่ ต้องให้กำลังใจต้นแดงต้นนี้หน่อยนะ ต้นน้อยอยู่ แต่น่าจะได้อยู่ น่าจะรอดอยู่ ดอกผักบุ้งเยอะเลยโซนนี้ อันนี้เดี๋ยวเอามาซ่อมเนาะ
อืม
อยู่ ต้นนี้ นี่ สูงไปไกลแล้วนะ
<chuckles>
พ้นหัวไปไกลมากเลย ออกแบบเติบโตข้างบนน่ะ ช่วงข้างบนน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ขยายกิ่งข้างๆ อันนี้จอแนวสูงไปไกลเลย ดูลำต้นเขา ตรงหมดเลย
อืม
น่าจะอยู่ตัวแล้วนะต้นเนี้ย
อืม
อันนี้ต้น สุดท้ายแถวนี้ก็พยุงก็เติบโตดี น่าจะเป็นคู่แข่งกันได้อยู่
ไปดูอีกแถวนึง
ไป มาโซนนี้ อืม
เนี่ยเดินตรงไปเนี่ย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 ทางนี้ละทางนี้ละ
นี่นะ ซอยนี้เหรอ
อืม
อันนี้แดง อันนี้ประดู่
โซนโซนท้ายสวนมันปลูกหลังเขามันยังไม่โซนนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่หรอก
นี่นี่มาแตกใบอยู่ท้ายๆ
อืม โซนนี้ท้ายสวน
อันนี้โซนที่เราปลูกสุดสุดท้ายเนาะ
ปลูกหลังเขา อืม
เติบโตอยู่แต่อาจจะไม่ทันโซนแรก
ใช่
เติบโตอยู่ แต่แค่ว่ายังไปไม่ทันเพื่อนแถวๆแรกๆ งามอยู่นะ
อืม
เหมือนโตเท่าๆกันหมดเลยเนาะ
อืม
โตไล่ๆกันหมดเลย
ยังไม่มีต้นไหนที่แบบดีดขึ้นมาแบบ
เห็นเห็นเด่นชัดเนาะ
เออ
ไล่ๆกันหมดเลย อันนี้ก็ไล่กันหมดเลยดู
อืม ไปเดินตรงไปนี่แหละ
เอาตรงไปใช่ไหม
เออ
เท่ากันหมดเลย
อืม
โซนนี้หันไปมองคือเท่ากันหมด
แข็งแรงนี่ต้นสักต้นนี้เนี่ย
ต้นนี้ใช่ แต่ว่าสังเกตไหมว่าต้นสักต้นเนี้ย ใบไม่มีแบบเหี่ยวเลยนะ
มันร่วง
คือเขียวหมดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อใบที่เหลือใช่ไหม
ใช่ใช่ใบที่เหลือ จะมีต้นนั้นจะอาจจะเป็นใบแบบแห้งๆเหี่ยวๆ
อืม
แต่เนี่ยเขียวหมดเลย
อืม
ทั้งเหลือที่เหลือหมดเลย
ได้น้ำอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าที่มารดอ่ะ
น่าจะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วรถฝั่งนี้เยอะอยู่
เออ โซนนี้ต้องคุมดิน เพราะมันแห้ง คุมเก็บความชื้น ไม่คุมไม่ได้ต้นไม้เหี่ยว
ก็ยังชอบดอกผักบุ้งอยู่ดีมองไปฝั่งนี้
อืม เราไปเราไปไอ้พยุงต้นแรกของเราเลย เดี๋ยวจะแพน
ตะไคร้รอดแล้ว
เออ ได้ร่มด้วย
ได้ร่ม จริงๆพยุงต้นแรกต้นนี้ก็เหมือนเสมอตัวเนาะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้น่าเป็นห่วงเพราะว่าไม่ไม่เหี่ยว ไม่ได้มีอาการเหี่ยวให้เห็นเท่าไหร่
อืม โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม เจ็ดเดือนผ่านไป จะแพนให้ดู รวมๆ การเจริญเติบโต เจ็ดเดือน โอเคครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ